เปิดโผนายพลสีกากี ลุ้น ยี่สิบแปด สค ภูมิธรรมนั่งหัวโต๊ะ เคาะเก้าอี้รองผบตร ติดตามความเคลื่อนไหวสำคัญในวงการสีกากี วันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ จับตาการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสูง หลังนายภูมิธรรมเวชยัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เตรียมนั่งหัวโต๊ะประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตร ในบัญชีแต่งตั้งครั้งนี้ มีประเด็นน่าสนใจคือ พลตำรวจโทราญ หรือที่สื่อเรียกกันว่า บิ๊กราญ ถูกเสนอชื่อขึ้นนั่งตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะที่พลตำรวจโทก้อง หรือบิ๊กก้อง ก็มีโอกาสเลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การแต่งตั้งครั้งนี้ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นโผสำคัญที่สะท้อนทิศทางการบริหารงานตำรวจในอนาคต ต้องติดตามวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ว่า สุดท้ายแล้ว โผนายพลสีกากีจะออกมาอย่างที่คาดการณ์หรือไม่